สวัสดีครับ สวนปรุงจิตครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องเกษตร ไม่ได้พาไปดูเป็ดดูไก่ดูห่าน วันนี้ผมได้ ได้อินทผลัมมา เม็ดจูน มีลูกศิษย์ของมีลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งครับ ซื้อมาฝาก กล่องหนึ่ง เขาคงชอบเขาคงรู้ว่าผมเป็นคนชอบกินอินทผลัม และยี่ห้อนี้ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับ ก็เลยอยากจะมา รีวิวซะหน่อย เพราะมันลูกใหญ่มาก <laughs> ผม ผมไม่เคยกิน ผมไม่เคยกินอินทผลัมที่ลูกใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เอ่อ คิดว่าจะเพาะ คอยดูต่อไปนะครับว่า จะเพาะมันอย่างไร ใครที่ติดตามสวนปรุงจิตอยู่ ติดตามดูแล้วคอยชมนะครับว่าผมจะเพาะอินทผลัมกล่องนี้อย่างไร แต่ที่แน่ๆมันมันคงอร่อยมากอะดูสิเนื้อมันฉ่ำดูสิ มันฉ่ำขนาดนี้ เนี่ย แล้วดูเม็ดมันแต่ละเม็ด เล็กนิดเดียวอะฮะเล็กนิดเดียว อินทผลัมเนี่ยถ้าเราแกะออกมาเนี่ยฮะ เราก็ต้องเอาพวกเยื่อใยพวกนี้ออกให้หมดนะครับ พวกเยื่อใยพวกนี้ออกให้หมดนะ เมื่อพวกนี้เราก็ล้างให้สะอาดนะครับ เนี่ยมันจะมีเม็ดอินทผลัมเป็นอย่างเงี้ย นะครับมันจะเป็นร่องอย่างเงี้ยฮะนี่ด้านด้านบนนะ ด้านล่างเนี่ย มันจะไม่มีร่อง เนี่ยฮะ ไอตัว รากรากของอินทผลัมมันจะออกตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ย นะครับฉะนั้นเวลาเราเพาะเราเราต้องเราต้องหงาย หงายตัวนี้ขึ้นนะครับ รากอินทผลัมจะมันจะออกมายาวมันอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ลองดูนะครับว่าผมจะเพาะอินทผลัมกล่องนี้อย่างไร ติดตามตอนต่อไปอีกไม่นานครับกับสวนปรุงจิตครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับสวนปรุงจิตเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้ชมครับ ทำทุกๆคลิป ที่มีโอกาส พบกันใหม่ครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ